สวัสดีครับทุกคนเราก็จะเล่น Minecraft เนี่ยเลยได้ของมาครบแล้ว แล้วทีนี้ก็ทำเตาเพื่อเผาเหล็ก
เป็นนี้ค่ะ
เอาไม่มี
เป็นมีติดเบอร์ค่ะ
อิฐ เลยไม่มีถ่านเอาทำไงดี มีเหล็กตั้ง 7-8 ก้อนนะ โอ้ตอนเช้าปรับให้เช้าก่อน นี่แหละอ้าวแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาในนี้ใหม่อันนี้ก็ปล่อยไว้เลย ไม่มีอะไรขึ้นโอ้มีแต่นี่ทำไง ดี กระโดดกระโดดกระโดด ครบครบตามที่ต้องการ กลับบ้านก่อน บ้าน กลับบ้านโอ้ กลับลงน้ำโอ้โห น้ำใสขวด ปิดประตูบ้านก่อน นี่มีอันนี้มาด้วยนี่มีแค่นี้ บ้านหลังเล็กหลังจิ๋วเตียงมีแค่ขนแกะ2 อัน ขนแกะ2 อันเองเอาทำอะไรดี หาแกะอีกโอ้ ตกลง
เอาความหมาย
คือไม่ได้ตกลงน้ำหัวใจไม่กินหัวใจอย่างนี้เลย
ทำไมครับ
จังรถจังรถจังรถ
เป็นอะไรว่าจะ
ไปไหนดีนะไปหาคนแกะ เอา เอ้ยแกะอยู่ไหนวะ
ออกนอน
แกะ แกะหรือไก่ เอ้าบ้านหายอุ้ยแกะ ป้อง แกะวันนี้เรามีเตียงสักทียังไม่ได้ต้องปรับเป็นตอนเช้า ไม่ได้เป็นอมตะนะเห็นไหมหัวใจ แกะโอ้ ไก่ไก่ไก่แกะ ไก่จิกแกะ ไก่ โอ้แกะจะลงน้ำแล้ว เราก็จะต้องฆ่าแกะเพื่อ พอดี อาหารเอา อ้าวกินกินกิน กินแล้วก็ อุ้ยไปไหนเนี่ย ไปดูทางไปบ้านแล้วไปทางมั่วๆ เอากลับบ้านไม่ดู เอาบ้านอยู่ทางไหนเนี่ย ซ้ายขวา ขวาร้ายซ้ายดีไปทางซ้าย ไม่เห็นเลยว่าจะเอาแวบๆบ้าน
เงียบสิ
ที่ไหนนะบ้าน บ้านหาย
คุยกัน
บ้านหาย